น้ำมันหล่อลื่นสเปซสเปซเคียงคู่รถเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มุกอิสรีบุญศิลป์
ซอจิรารัตน์รัตนวิเชียรค่ะ
ค่ะอยู่กับเราสองคนในรายการไม่ตกขบวน
ไม่ตกขบวนค่ะ วันนี้ก็ยังคงสดใส
ค่ะ
น่ารัก
ใช่
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมที่ดูทีวีอยู่นะตอนนี้
แน่ <chuckles>
ซอไม่ได้อ้วนนะคะ มันเป็นที่เสื้อมันเป็นที่เสื้อจริงๆเนี่ยค่ะ
แก้ตัวทำไม อื มมันอากาศมันหนาวเนาะ
มันมีอย่างเนี้ย แล้วมันแน่นอะ
อืมข้างในเราใส่หลายชั้นมันหนาว
เหลือจะลดความอ้วนแล้วจริงๆ <laughs> ค่ะ
<chuckles> ค่ะมาที่เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่าค่ะอืมใช่ค่ะมุกมีเรื่องราวชวนทำความดีกับไปรษณีย์ไทยมาฝากค่ะ
เข้าเรื่องเข้าเรื่องนะ ค่ะ ค่ะ
โดยทางไปรษณีย์ไทยนะคะ ได้ชวนส่งวัสดุอลูมิเนียมค่ะ เพื่อที่จะนำไปทำขาเทียมพระราชทาน
อืมค่ะ
โดยโครงการนี้นะคะ อยู่ใต้ภายใต้โครงการบริจาคอลูมิเนียมเพื่อจัดทำขาเทียมพระราชทานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ซึ่งวัตถุวัสดุอลูมิเนียมที่จะมาทำนี้นะคะ ก็มีทั้งห่วงจากฝาหรือกระป๋องเครื่องดื่ม
อ
รวมไปถึงฝาเครื่องดื่มแบบแบบฝาเกลียวค่ะ
ืม
แล้วก็กระป๋องน้ำอัดลม เศษอลูมิเนียมจากข้อต่อ บานพับ รั้ว หรือว่าชิ้นส่วนจากเครื่องจักรและอะไหล่รถยนต์ด้วยค่ะ
เยอะนะ ได้เยอะเลยทีเดียว
ใช่คือสามารถเอามาใช้ได้เยอะมากเลยนะคะ โดยขั้นตอนการฝากส่งค่ะ ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ เพียงคุณผู้ชมเนี่ยต้องเริ่มจากการทำความสะอาดวัสดุอลูมิเนียมให้เรียบร้อยก่อน
อืม
แล้วก็บรรจุใส่กล่องหรือซองนะคะ ที่มีน้ำหนักไม่เกินกล่องละ ห้า กิโลกรัมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทางคุณผู้ชมค่ะต้องจ่าหน้าถึงกรมควบคุมมลพิษ ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้าสิบสอง ซอยพหลโยธิน เจ็ด ถนนพหลโยธิน เขตพญาไท กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ
ค่ะ
และก็ต้องบริเวณกึ่งกลางของกล่องค่ะ หรือว่าการจ่าหน้าซองเนี่ยให้เขียนไปด้วยว่าวัสดุอลูมิเนียมใช้แล้ว
อย่างปกติ อ่า ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่เข้าใจ ไอ้ที่เราจะชอบเขียนว่าห้ามโยน
ห้ามอืมอะไรอย่างเงี้ยแหละข้อความพิเศษอะไรพวกนี้
ระวังด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็เขียนไปว่าเป็นอะไรนะคะ
ใช่แล้วค่ะโดยคุณผู้ชมนะคะ
อืม
สามารถฝากส่งได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปีนี้ถึงสิ้นปีเลยค่ะ
ปีนี้ โหยาวค่ะคุณผู้ชมเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยซอเคยคิดว่าการบริจาคอลูมิเนียมเนี่ยก็คือแค่ฝากระป๋องอย่างเดียว
ใช่แล้ว ใช่ที่เราแงะๆๆๆกันออกมา
เพราะเรารู้สึกว่า อ่ะ ฝากระป๋องฝาแบบซุปอะ
อืม
ฝาแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ฝาแบรนด์ก็ได้ หรือว่ากระป๋องน้ำเครื่องดื่ม
จริงๆเนี่ยมันได้หลายอย่างอย่างที่น้องมุกกล่าวไปนะคะ
ใช่
ยังไงก็ใครที่จะต้องทิ้งอยู่แล้วก็เอาไปส่งละกัน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ หรือถ้าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
สามารถเข้าไปที่ได้ เข้าไปคลิกชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์โพสต์ ดอท คอม ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะแชร์ไว้ให้ที่หน้าเพจ
ไปรษณีย์ไทยนั่นเองนะ
Facebook แล้วกันเนาะ
ค่ะ เราก็เป็นหน้าที่ของโปรดิวเซอร์ไปค่ะ ที่ต้องแชร์
ค่ะ โอเคเลย
ค่ะ ถึงของพี่ค่ะ เป็นกระแสในโลกออนไลน์ คือเป็นดราม่าก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเป็นดราม่าที่ป้าคนหนึ่งเนี่ยกลัวหมา
อือหือ อื
แล้วก็มีคนที่
ม
ได้เห็นเรื่องราวเนี้ยบอกว่าคุณป้าเนี่ยดัดจริต
ค่ะ อ้าว ทำไมต้องว่าแรงขนาดนั้น
แรงมากแรงมาก ในความเป็นจริงนะคะ ถ้าเราได้ดูคลิปเรื่องราวเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของหญิงสวมชุดสีม่วงที่มีท่าทีแสดงออกว่ากลัวสุนัข
ค่ะ
ที่นอนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนะคะ แห่งหนึ่งจนไม่กล้าเข้าไปในร้าน ซึ่งภาพดังกล่าวนะคะ เป็นภาพนะคะคุณผู้ชม ซึ่งภาพดังกล่าวเนี่ยก็มีผู้นำมาเผยแพร่ต่อ และระบุว่าผู้หญิงดังกล่าวเนี่ยทำเป็นดัดจริต ไม่กล้าเข้าร้านเพราะกลัวถูกสุนัขกัด ทำให้เรื่องดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงในโลกออนไลน์
อืม
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ควรอย่างยิ่งค่ะ
ใช่เพราะบางคนก็อาจจะมีความกลัวไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ ล่าสุดค่ะ Facebook ที่ชื่อว่าชื่อ ชื่อแมวเหอะ เอ่อ รู้ไหมว่าตัวเองโดนหลอก ได้ออกมาอธิบายเกี่ยวกับความกลัวดังกล่าวว่าระบุว่าการกลัวนั้นไม่ใช่เรื่องดัดจริตค่ะการแสดงออกนั้นอาจจะมาจากประสบการณ์ที่ฝังใจ
อืม ค่ะ
ทำให้ก่อเกิดเป็นโรคแบบโทษนะคะ
อืม
โรคจิต หรือว่าความวิตกกังวลในเรื่องนั้นเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
มากๆอะค่ะ เหมือนคนที่กลัวแบบผลไม้
อืม
กลัวทุเรียน
ใช่อืม
กลัวอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าระดับความกลัวเขาเนี่ย
เป็นยังไง มาจากไหน
เป็น
อะไรยังไงเคยเจออะไรมาบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากที่เรื่องราวนี้ได้แชร์ไปก็มีคนมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการโดนสุนัขกัด
ค่ะ
ว่าแบบมันทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นกลัวจริงๆ
อืม
จริงๆนะคะมีค่ะเหมือนอย่างซอเนี่ยก็เป็นคนกลัวสุนัขนะ
เหมือนมันฝังใจไปเลยเนาะ
แต่ก็รักสุนัขมากเหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนกับแบบว่าเคยโดนกัด เคยโดนมันขู่
อืม
แต่เราจะรู้เวลามันอยู่ในสภาวะสุนัขที่แบบอารมณ์ไม่ดี น้องหมาอารมณ์ไม่ดี
อืม
เราก็จะถอยห่าง
อย่าไปเข้าใกล้เขาอืม
บางทีเนี่ยการตัดสินคนโดยที่เราไม่รู้ความจริงเนี่ย
มันก็ไม่ดีเนาะไม่ดีไม่ถูกด้วย
มันเป็นการไม่ยุติธรรมต่อป้าคนนี้อะค่ะ ว่าแบบป้าเขาแค่กลัวนะ
ใช่ค่ะ
มันแบบอาจจะมีเรื่องที่เขาโดนมาหนัก
อืม ใช่ แล้วลองนึกถึงตัวเราเองอะ ถ้าเรามีกลัวอะไรบางอย่าง แล้วมีคนมาว่าเราว่า หือ ดัดจริต มันก็แบบ
ตีหน้าเลย
เออ
งี้ป่ะ <laughs> ค่ะ
เนาะ
จริงๆแล้วก็ก่อนตัดสินใครนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้ดูเบื้องหลังเขาก่อน
อืมใช่
ไม่ดีเลย
ค่ะ
ค่ะ
มาที่ทางฝั่งของมุกค่ะ อีกหนึ่ง Trend ที่กำลังฮิตมากใน ในบ้านเราเนี่ย นอกจากลูกเทพแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่ง
มีอีกเหรอ
Trend ใช่
ลูกเทพนี้ไม่น่าจะมีอะไรชนะได้แล้วนะตอนนี้
<chuckles> อีกหนึ่ง Trend ที่ชาวไทยกำลังฮิตอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือการรักสุขภาพโดยการขี่จักรยานอืม
อืม โอ้จ้ะจ้ะ
ค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่เหล่าพ่อบ้านที่รักการขี่จักรยานค่ะ ออกมาช่วยปกป้องพ่อบ้านคนหนึ่ง
เพราะบ้านใจกล้าว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เขามาช่วยปกป้องพ่อบ้านคนหนึ่งที่เขาเนี่ยโกหกภรรยาของเขาว่าเขาเนี่ยซื้อรถจักรยาน fixed gear เอ่อ fixed gear ของเขาเนี่ยคันเนี้ยมาด้วยราคาเพียงแค่ ห้าพัน บาท
เอออันนี้พี่เข้าไปติดตามถึงขนาดว่าต้องเข้าตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยอะ
ใช่ไหมดูเห็นเขาบอกว่ามันสนุกมันตลกมากใช่ค่ะ
สนุกมากค่ะ
โดยเรื่องนี้ เรื่องราวนี้ค่ะ เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ใช้ Facebook ที่มีชื่อว่าก้อยโคราชนะคะ ได้นำภาพจักรยานคันหนึ่งมาโพสต์ถามราคาที่แท้จริง
ค่ะ
โดยเธอบอกว่าจักรยานเนี้ยสามีเธอพูดว่าซื้อมาแค่ ห้าพัน บาท สมาชิกในกลุ่มเห็นปุ๊บก็เลยบอกว่า อ๋อจริงๆจริงราคามันก็ประมาณนี้แหละ ห้าพัน หรือไม่ก็บวกลบไม่มากไม่น้อยไปมากกว่านั้น
มีคนหนึ่งบอกว่า เนี่ยผมซื้อมา ห้าพันเก้า
อา
เอ่อ สามีคุณซื้อมา ห้าพัน เนี่ยถือว่าดีแล้วนะคุ้มแล้วนะ
ใช่ถูกกว่าอีก เออ ถ้าจะขายเนี่ย
<chuckles>
หกพัน ก็ได้นะ ได้กำไร พันหนึ่ง เหนาะ ๆเลยนะเออเป็นการช่วยกันมาก
สุดยอดมากจริง
ๆจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ แต่แล้วค่ะ เรื่องราวมันกลับไม่ดีขนาดนั้นค่ะพี่ซอยและคุณผู้ชม เพราะอยู่ ๆ เนี่ยมีพ่อบ้านผู้รักในความยุติธรรมคนหนึ่งค่ะ เขาออกมาเปิดเผยความจริงค่ะว่า อืม ผมขอโทษนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยราคาเนี่ยมันมากกว่า ห้าพัน นะ แล้วราคาจริง ๆ เนี่ยอาจจะเอาคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ในโพสต์มารวมกันเลยก็ได้
เขาบอกว่าเอาตั้งแต่คอมเมนต์แรกเนี่ยมาบวกกันได้เฟรมอะยังไม่ได้เลยเฟรมรถจักรยาน
เออ ใช่ พอขนาดนี้ปุ๊บนี่ โอ้โฮ เหมือนความแตกเนาะ เหล่าพ่อบ้านที่ช่วยกันปกปิดความจริงเนี่ย ถึงกับแบบออกมา
รุม
เม้นต์ แล้วก็แบบว่าโอ้โฮ
เอ่อรุมประจานซ้ำเติมไอ้ทรยศ
ร้อนรน
อย่างงี้ปะ <laughs>
ใช่เขาเม้นต์ไปเลยว่า โอ้โฮไอ้คนนี้มันเจ้าคนทรยศชัด ๆ อืมเราอุตส่าห์ช่วยกันปกปิดมา
อืม
ทำไมทำแบบนี้
ค่ะ
สุดท้ายจบค่ะ
พี่ชอบคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่า เออ ในความเป็นจริงแล้วราคามันอาจจะเป็นประมาณนี้นี่นี่นี่ เออ บอกด้วยนะคะว่าอยู่โรงพยาบาลไหน เดี๋ยวจะได้รวมตัวกันไปเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ขนาดนั้นเลย นี่แหละถึงบอกว่าเล่นกับใครไม่เล่นนะคะ
ค่ะ
มาเล่นกับแม่บ้านยุคใหม่
ถูกต้องเดี๋ยว
แม่บ้านที่มี Social เป็นตัวช่วยเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วเธอก็ไปสืบมาเองด้วยนะว่าราคาเนี่ย
ใช่ เออ
มากกว่า สองหมื่น บาท
ใช่ไหมล่ะ
ก็หวังว่าพ่อบ้านคนนี้อาจจะมีอนาคตที่ดีไปแล้ว หรือจักรยานนี้อาจจะโดนขายไปแล้วก็ว่าได้นะ
<chuckles> นั่นสิค่ะ
ค่ะมาฝั่งของพี่น้องมูฟเป็นเรื่องราวของสองสาวที่อุ้มสุนัขเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะคุณผู้ชม
อือฮึ
แล้วก็โดนสังคมในโลกออนไลน์เนี่ยรุมกระหน่ำซ้ำเติมว่าแบบทำไมถึงทำแบบนี้ มันเป็นในโซนของกินนะ
ค่ะ
ทำไมเธอถึงอุ้มสุนัขเข้าไปอะไรอย่างนี้นะคะ
อื ม อือฮึ
เรื่องราวนี้ถูกแชร์มาจากพันทิปค่ะ โดยสมาชิกที่ชื่อว่าคุณน้องแน็กนะคะ ได้โพสต์ภาพและข้อความเรื่องราวของผู้หญิงสองคนที่อุ้มสุนัขระหว่างการซื้อของแผนกอาหารในห้างชื่อดังนะคะ
อืม แผนกอือฮึค่ะ
โดยเจ้าของเรื่องราวมองว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่ถูกต้อง อาจจะสร้างความสกปรกให้กับอาหารที่คนอื่นเนี่ยมาเลือกซื้อได้
มาเลือกซื้อค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดที่ห้างเซ็นทรัลอีสต์เวลนะคะ ซึ่งห้างเนี้ยอนุญาตให้สัตว์เนี่ยเข้าไปได้
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ เขาบอกว่าโดยการจัดโซนไว้ให้สำหรับสุนัขให้มีรถเข็นเข้าไปแต่จริงๆแล้วมันควรจะใช้รถเข็นไง
ค่ะ
เพราะรถเข็นเนี่ยจะมีเหมือนซิป
อืม มีที่กั้น มีอะไรให้เนาะ
ไม่ให้ขนร่วงเข้ามาหรือว่าสุนัขน้ำลายไม่กระเด็นอะไรอย่างนี้นะคะแต่สองสาวเนี่ยอุ้มเข้าไปเลยและที่สำคัญเข้าไปืที่อาหารสด
ค่ะ อือฮึ ๆ อ ม นั่นสิเนี่ย
ถ้าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตแบบกระป๋องหรือว่าผลิตภัณฑ์เครื่องใช้เนี่ยก็ไม่เป็นอะไรไง
เครื่องใช้ในบ้านก็ยังไม่เท่าไรเนาะ
แต่เนี่ยของกิน
อืม
ทางตัวเจ้าของโพสต์เนี่ยค่ะได้ไปบอกรปภแล้วด้วย
ค่ะ
ว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเข้าไปตักเตือนหน่อย
อือฮึ
ก็มีรปภ
ๆ
รปภเนี่ยเข้าไป
ไปพูดคุยกันแล้วอะเนาะ
ใช่
อืม
ก็สุดท้ายแล้ว เธอก็ไม่ฟังเธอก็เหมือนกับรับฟัง
อื
แต่เธอก็ยังทำเหมือนแบบ
ม ไม่มี ไม่ได้อะไร
เหมือนเดิมค่ะ
อืม
เจ้าของโพสต์ก็เลยมีการบอกว่าขอเตือนสติคนรักหมานิดนึงนะคะ ก็คือทางเขาเนี่ยก็รักหมาเหมือนกันทางห้างเนี่ยเขาอนุญาตให้ให้นำสุนัขเข้ามาแล้ว
ค่ะ
แต่เขามีรถเข็นให้ใช้
อือฮึ อืม
นำบัตรประชาชนไปยื่นก็ได้ค่ะ เพื่อจะเป็นความเอ่อเพื่อรักษาความสะอาด
ค่ะ
ของคนอื่นของอาหาร
อืม
คนที่อยู่ร่วมกันจะได้อยู่ร่วมกันอย่างแบบไม่มีปัญหาเพราะว่าคนที่แพ้ขนสุนัขก็ม
อืม อืมใช่ ก็มีเยอะใช่
ี
เห็นแก่ส่วนรวมด้วยเนาะ
ใช่จ้ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
มาที่เรื่องต่อไปค่ะ ก็เป็นเรื่องการเตือนเหมือนกันค่ะ โดยทางแพทยสภานะคะ ได้ออกมาเตือนหมอค่ะ ว่าอย่าโพสต์ข้อมูลคนไข้แบบมั่วๆ
อืม
หรือโพสต์ออกไปโดยที่ไม่ถามไถ่ไม่อะไรก่อนนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยจะเสี่ยงกับการละเมิดลิข
ค่ะ
เอ่อ ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลได้ค่ะ
จ้ะ
แล้วก่อนหน้านี้นะคะ เอ่อ ทางมันมีกรณีเกิดขึ้นค่ะ หลังจากที่แพทย์ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ ได้นำข้อมูลส่วนตัวของผู้ป่วย และภาพเอ็กซเรย์บริเวณทวารหนัก ที่มีผลมะม่วงติดคาอยู่ไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ค่ะ จนเกิดกระแสการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ว่าเหตุใดคุณหมอคนนี้เนี่ยจึงเอาอาการเจ็บปวดของผู้ เอ่อ ของผู้ป่วยมาโพสต์ในโลกออนไลน์ และถ้าหากผู้ป่วยหรือว่าครอบครัวของผู้ป่วยเนี่ยได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยพวกเขาจะรู้สึกยังไง
ค่ะ มันเป็นเรื่องน่าอาย
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรมาแบบ
ใช่ คือถึงจะไม่เห็นหน้าไม่อะไรไม่ระบุว่าเป็นใครแต่ว่ามันก็ไม่ถูกต้องอะนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ ๆ
ใช่ค่ะ และล่าสุดค่ะ นายแพทย์อิทธพรคณะเจริญค่ะ รองเลขาธิการของแพทยสภาก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook เอ่อ Facebook ส่วนตัวค่ะ โดยระบุว่าเขาขอเตือนให้น้องๆหมอทุกคนระมัดระวังการเล่าเรื่องของผู้ป่วยลงในสื่อออนไลน์ เพราะแม้ว่าถึงว่าจะโพสต์แล้วก็ลบไปแล้วเนี่ย แต่มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีคนเห็นแล้วก็แคปข้อมูลดังกล่าวเก็บไว้
อืม
อืม และนอกจากนี้ค่ะ นายแพทย์อิทธิพรยังระบุอีกว่า ถ้าอยากจะเล่าเรื่องของผู้ป่วยจริงๆเนี่ย ก็ให้ลองทบทวนก่อนว่าสิ่งที่เราจะเล่านั้นเนี่ย เป็นการละเมิดสิทธิของผู้ป่วยหรือไม่ เพราะถ้าหากทำผิดพลาดไปแล้วจะมาอ้างว่าเป็นเรื่องวิชาการ หรือไม่ได้เจตนาก็ไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ และก็การเป็นแพทย์ที่ดีเนี่ย เราจะต้องเป็นผู้รู้จักเก็บความลับ เอ่อ ความลับและก็ความทุกข์ของผู้ป่วยด้วย
ค่ะ
อืม
คือบางหมอบางคนเนี่ยก็มีการเล่าเรื่องผ่านโลกออนไลน์นะ
ก็ก็จริงเนาะ ค่ะ
แต่ว่าเขาเล่าในเชิงประโยชน์ไงน้องมุก
ใช
คือเหมือน่กับแบบทำแบบนี้แล้วไม่ดี มีคนไข้คนหนึ่งมาเป็นลักษณะนี้เพราะเป็นแบบนี้เตือนภัยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ค่ะ
มันยังโอเคอยู่
อืม โอเคกว่าไง
แต่แบบ แบบเนี้ย
ไม่ต้องเอามาโพสต์มาอะไรให้เห็นทุกอย่างก็ได
ไม่ต้องระบุตัวต้น ไม่ต้องเห็นหน้า
อืม
ไม่ต้องแสดงอาการแบบชัดเจนขนาดนั้น
ใช่ถูกต้อง
มันก็เลยเป็นเรื่องน่าอายนะคะ
อืม ค่ะก็หมดเวลาในช่วงแรกอีกแล้วค่ะ
ค่ะ จ๋า
ในคลิปปิดเบรกช่วงนี้ค่ะ เป็นคลิปความน่ารักของน้องหมาที่ใส่ชุดมินเนี่ยน
ตัวเหลืองๆนะ
และตุ๊กตาเหลืองๆเหมือนกล้วยนะคะ
จ้า
ซึ่งความน่ารักของเจ้าหมา น้องหมาจะเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ และกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ